โปรแกรมฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่มาแบบนี้รวมถึงกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายสกอร์กันเข้ามาระหว่างฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่นี้พี่ท่านไหนทายสกอร์ถูกรับ 300 บาทเมื่อวานเนี่ยคนถูกเยอะเลยทีเดียวนะครับมารับรางวัลกันด้วยนะครับ วันนี้มีกันเหมือนเดิมครับทายสกอร์นะครับฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่ 2 ไปกันที่เอมโปลีกับโคโมในกันโชเซียอิตาลีนะครับเที่ยงคืนครึ่ง เวลาเดียวกันเป็นปาม่าเจอเจนัวทีมบ๊วยนะครับแล้วก็ตี 2:45 ลาซิโอเจอกายารีครับลาลิก้าของสเปนหยิบมาฝากกัน 1 คู่ครับเซลตาบิโกเจอเกตาเฟ่ครับ ทั้งหมด 5 คู่ค่ำคืนนี้จัดกันแบบเน้นๆครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับที่คาเวนคอสเทดนะครับฟูลแลมเปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดตี 3ตรงเลยนะครับดึกทีเดียวเป็นเวสต์ลอนดอนดาร์บี้นะครับคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์มันแน่นอนนะครับ6นัดหลังเจอกันเบรนท์ฟอร์ดชนะไป 3 เสมอ 2 ครับฟูลแลมชนะได้ 1 นัด นัดล่าสุดเล่นในบ้านของฟูลแลมฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาบุกเอาชนะไปได้ 3-0 แล้วก็นัดเจอกันล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเหมือนกันนะครับบ้านเบรนท์ฟอร์ดเสมอกันไป0-0นะครับคู่นี้ก็สกอร์สูงก็ถือว่าน่าจะท่วมอยู่นะครับในตารางคะแนนครับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 11 ฟูลแลม 12 นะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยดูดีกว่านะครับมี 13 คะแนนทางด้านของฟูลแลมมี 12 คะแนนครับ 6 นัดหลังครับฟูลแลมชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดบุกไปเสมอเอเวอร์ตันนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-3 ไปเยือนแมนซิตี้แพ้ 3-2 ที่ชนะได้ครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์กับนิวคาสเซิลนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดบ้างครับ 6 นัดหลังครับทางด้านของสถิติเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป 1-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะอิปสวิชไป 4-3 นะครับไปเยือนแมนยูแพ้ 2-1 เกมเยือน 3 นัดของเบรนท์ฟอร์ดแพ้รวดนะครับทางด้านของฟูลแลมเล่นในบ้าน 4 นัดหลังชนะไป 2 แพ้แค่นัดล่าสุดนัดเดียวที่แพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับมาดูสถิติกันสักหน่อยครับการเข้าทำนะครับทั้งคู่ทางด้านของฟูลแลม153 ครั้งเบรนท์ฟอร์ด143 ครั้งนะครับแม่นยำกว่านะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดตรงกรอบถึง 48% โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษเนี่ยถือว่าสูสีนะครับเกิน 70% เหมือนกันทั้งคู่ความแม่นยำในการผ่านบอลนะครับเป็นทางด้านของฟูลแลมดูดีกว่าครับ 85% เบรนท์ฟอร์ด 84% นะครับสกอร์สูงคู่นี้ครับ2ลูกครึ่งทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านไม่ผ่านนะครับอยู่แค่ 36% เท่านั้นเบรนท์ฟอร์ดไปที่ 67% เลยนะครับ2ลูกควบนี่เอาหูเข้าแรก1ข้างก็น่าจะพอไหวนะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับฟูลแลมจัดทัพกันมา 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าเป็นเจมิเนสตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของเอลสมิธโลนะครับอีโวบี้เตา อาดามาตาโอเร่นะครับทางด้านของเปเรล่าแล้วก็ทางด้านของเบอร์เก้นะครับโอ้โหถือว่าครบทีมทีเดียวทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับได้วิซ่านะครับวันนี้กลับมายืนหน้าเป้าเป็นตัวจริงมีดามสกาดเอมบูโมเลวิสพอตเตอร์นะครับกลางรับมีนอกาดแล้วก็จาเน็ตนะครับก็ถือว่าเต็มทีมเหมือนกันทั้งคู่ครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ฟูลแลมยังไม่มีทางด้านของลูคิกนะครับรอเช็คอาการบาดเจ็บของอังเดเปเรล่ารวมถึงทางด้านของคาสซันเย่ด้วยนะครับฝั่งของโทมัสแฟรงค์ครับลูกทีมของเบรนท์ฟอร์ดมีทางด้านของดาซินวาครับที่เจ็บอารอนฮิกกี้นะครับทาอิโก้นูเนสรวมถึงทางด้านของเอเยอร์เฮนรี่เนี่ยรอเช็คความฟิตนะครับกำแพงคู่นี้เป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดมาวัดใส่เลย 50-50 อยู่ที่ครึ่งเมตรจัดกันได้เลยนะครับพี่ๆชอบฝั่งไหนคอมเมนต์กันมาได้ทายสกอร์กันมาได้ครับลุ้นรับ300 บาทกันด้วยครับสำหรับพี่ที่ทายถูกนะครับเมื่อวานพี่ท่านไหนทายถูกมารับรางวัลกันด้วยนะครับกติกาง่ายๆนะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันได้ที่ @100RA นะครับหรือพี่ท่านไหนร่วมสนุกแล้วอยากรับจานเด็ดจานรวมนะครับจานชุดก็ทักกันมาได้ที่เดียวกันเลยนะครับมีจานเด็ดจานชุดให้ทุกวันนะครับสำหรับเหลาร้อยหลานะครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของกันโชเซียอิตาลีนะครับเอมโปลีเปิดบ้านรับการเยือนของโคโมครับวันนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้เจอกันมา4นัดหลังครับโคโมชนะไป2นัดเสมอ1นัดนะครับเอมโปลีชนะได้1นัดที่เอมโปลีชนะเนี่ยบุกไปเยือนโคโมนะครับชนะได้ในบ้านของเอมโปลีเนี่ยโคโมชนะได้1นัดครับเสมอ1นัดแล้วก็เอมโปลียิงโคโมไม่ได้เลยนะครับ2นัดที่เล่นในบ้านเอมโปลีในตารางคะแนนครับเอมโปลีอันดับ12โคโมอันดับ14นะครับเอมโปลีมี11คะแนนทางด้านของโคโมมี9คะแนนแข่งไปแล้ว10นัดนะครับ6นัดหลังของทั้งคู่ครับเอมโปลีถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในลีกนะครับยังไม่ชนะใครเลยใน5นัดหลังนัดล่าสุดก็แพ้อินเตอร์ไป 0-3 ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนปาม่าเสมอ 1-1 นะครับ6นัดเนี่ยเสมอ2แพ้ไป3ชนะเนี่ยชนะในบอลถ้วยนะครับบุกไปเยือนโตริโนชนะได้ 2-1 ทางด้านของโคโมบ้างนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอไปถึง1-5นะครับไปเยือนโตริโนแพ้ 1-0 เสมอปาม่านะครับในบ้านไปเยือนนาโปลีแพ้ 3-1 3 นัดหลังเนี่ยเกมเยือนชนะ1นัดนะครับเจอแต่ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับโคโมช่วงหลังเนี่ยก็พักมาหน่อยแล้วครับทางด้านของเอมโปลีเล่นในบ้าน3นัดล่าสุดยิงไม่ได้นะครับ5นัดด้วยซ้ำนะครับในกันโชซีอาร์นะครับยังยิงประตูไม่ได้ในบ้านนะครับสำหรับทางด้านของเอมโปลีมาดูสถิติการเข้าทำกันสักหน่อยครับโคโมถือว่าดูดีกว่านะครับโอกาสเข้าทำถึง157 ครั้งเอมโปลี111 ครั้งนะครับตรงกรอบเท่ากัน 31% โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษเนี่ยเอมโปลีสูงถึง 71% นะครับโคโมเน้นยิงไกลครับในกรอบแค่ 57% เท่านั้นความแม่นยำในการผ่านบอลโคโมดูดีกว่านะครับ 86% เลยทีเดียวทางด้านของเอมโปลีอยู่ที่ 77% ครองบอลโคโมเหนือกว่าครับคู่นี้สกอร์สูง2เมตรน่าจะผ่านได้นะครับโคโมนี่เกิน 55% เลยสำหรับ2เมตรครึ่งเอมโปลีอยู่ที่ 42% นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านของเจ้าบ้านครับจัดทัพกันมาในรูปแบบ 3-5-1-1 นะครับใช้ โคลัมโบนะครับยืนกับทางด้านของฟาซินี่ในเกมรุกนะครับแล้วก็อัดกลางมาถึง 5 ตัวใช้ฟูลแบ็กแดนกลางมีมาเล่นนะครับแล้วก็แฮนเดอร์สันนะครับทางด้านของโคโม่ครับจัดทับกันมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับเกมรุกมีทางด้านของโคโทเรเน่นะครับทางด้านของนิโกปาสนะครับตัวหลักเลยนะครับรวมถึงทางด้านของเตอร์ฟาซี่ด้วยนะครับสเตอร์ฟาซ่าด้วยนะครับแล้วก็เกมในกลางรับเนี่ยมีทางด้านของแมสซิเทลลี่นะครับรวมถึงทางด้านของเตอโรเน่ด้วยนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้เจ้าบ้านเจ็บเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเพลิซานนะครับอีโบอีนะครับรวมถึงทางด้านของซาโซนอฟด้วยนะครับตัวครอฟสกี้ก็ยังเจ็บอยู่นะครับโดนแบนไปอีกอย่างชาบานะครับโคโมรอเช็คอาการบาดเจ็บ 2-3 คนเท่านั้นตัวที่เจ็บอยู่ก็เป็นเซอร์จิโรเบโต้แหละครับตัวหลักของทีมอีก1คนนะครับกำแพงคู่นี้เจ้าบ้านเปิดมาที่เสมอถึงครึ่งเมตรนะครับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับมีลุ้นไปกับเอมโปลีอยู่แต่เหล่าร้ายหลาครับคู่นี้ขอไปทีมที่ชอบแล้วกันนะครับชอบที่โคโม่ครับบุกดุดันเหลือเกินนะครับช่วงนี้รับไม่สนครับเน้นบุกอย่างเดียวคู่นี้ไปกับโคโม่ที่กำแพงเกือบครึ่งเมตรครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับการโชเซียอิตาลีครับปาม่าเจอกับเจนัวครับเตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด6นัดเนี่ยปาม่าชนะไป4ครับเสมอ1เจนัวชนะ1นัดนะครับ ทางด้านของตารางคะแนนเนี่ยเจนัวยังรั้งบ๊วยอยู่ครับปาม่าอันดับ16 10นัดมี9คะแนนนะครับนำหน้าเจนัวอยู่3คะแนนก็ยังถือว่าไม่ไว้วางใจเลยครับผลงานของทั้งคู่ครับโอ้จะคล้ายๆกันสักหน่อยแล้วกันนะครับทางด้านของปาม่าเนี่ยไม่ชนะใครเหมือนกับทางด้านของเจนัวใน6นัดหลังนะครับแต่ทางด้านของปาม่าเก็บเสมอมาถึง5นัดครับแพ้ไปนัดเดียวก็เปิดบ้านแพ้กายารี่ครับ 2-3 นัดล่าสุดไปเยือนยูเว่ครับเสมอ 2-2 ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอเอมโปลีไป 1-1 ทางด้านของเจนัวครับ6นัดหลังไม่ชนะใครไม่พอครับแพ้ไปถึง4นัดเสมอแค่2นัดเท่านั้นเองครับที่เสมอกับซามโดเรียบอลถ้วยนะครับเสมอโบโลญญา 2-2 ในบ้านนะครับเกมที่แพ้นัดล่าสุดแพ้ฟิออเรนติน่านะครับเกือบจะทำได้อยู่แล้วเกือบจะตีเสมอได้อยู่แล้วแต่มาเจอหลวงพี่ DKR เลยครับป้องกันได้แบบสุดโหดแล้วกันนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนลาซิโอครับเกมเยือนนัดล่าสุดก็แพ้ไปนะครับ0-3 3นัดล่าสุดเกมเยือนเจนัวแพ้รวดนะครับโดนไปถึง10เม็ดนะครับยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นมาดูสถิติกันสักหน่อยครับโอกาสเข้าทำของทั้งคู่นะครับปาม่า157 ครั้งเจนัว149 ครั้งก็ถือว่าสูสีกันนะครับยิงตรงกรอบเท่ากันที่ 31% โอกาสเข้าทำในกรอบเขตโทษปาม่าดูดีกว่าครับ 61% ครับความแม่นยำในการผ่านบอลทางด้านของปาม่าอยู่ที่ 83% เจนัว 79% นะครับสกอร์สูงคู่นี้น่าจะยากพอสมควรนะครับ2ลูกครึ่งปาม่าอยู่ที่ 55% ครับเจนัวอยู่ที่ 42% เท่านั้นนะครับถ้าปาม่าไม่ยิงเจนัวไม่ยิงก็สกอร์ต่ำโล่เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับไปดูตัวเล่นกันต่อครับ11ตัวเล่นตัวจริงของปาม่าวันนี้นะครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับสุดฮิตเลยฉบับนี้นะครับ 4-2-3-1 เกมลุกมีทางด้านของอังเก้โบนี่นะครับเป็นหน้าเป้าเดนิสแมนรวมถึงทางด้านของเบอร์นาเบ้นะครับอยู่ใน คุมเกมในแดนกลางทางด้านของเจนัวนะครับใช้หน้าคู่ครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับแพ็ครับรอโต้อยู่แล้วนะครับเกมสวนกลับน่ากลัวนะครับเจนัวแต่ก็ยิงนกตกปลาไปเยอะครับหน้าคู่ใช้ทางด้านของพินามอนตี้ครับยืนคู่กับทางด้านของทอสบี้นะครับเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านครับยังไม่มีทางด้านของชีตาตี้นะครับรวมถึงทางด้านของโควาสกินะครับที่ยังเจ็บอยู่ฝั่งของเจนัวเนี่ยตัวเจ็บเนี่ยเพียบเลยครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าเลยนะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของปาม่าครับเปิดมาวัดใจที่ครึ่งเมตรนะครับหล่นลงมาเหลือไม่ถึงครึ่งเมตรก็มีนะครับบางกำแพงคู่นี้ยังเชื่อว่าทางด้านของปาม่าครับทำเกมบุกเข้าใส่เจนัวอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะตรงกรอบแล้วก็จะทะลุเข้าตรงเป็นประตูหรือไม่เท่านั้นเองนะครับเชื่อว่า3แต้มปาม่าน่าจะเก็บได้ครับคู่นี้ไปกับปาม่าที่กำแพงครึ่งเมตรครับไปกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่ดึกของกันโชเซียอิตาลีนะครับลาซิโอวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของกายารีครับ 2:45 นาทีคู่นี้เจอกันมา6ครั้งหลังลาซิโอชนะไป5ครับเสมอ1นัดยังไม่แพ้กายารีนะครับนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเล่นบ้านกายารีลาซิโอชนะไป 3-1 บ้านลาซิโอลาซิโอชนะไป1-0นะครับ ในตารางคะแนนลาซิโออันดับ 6 ครับ 10 นัด 19 คะแนนคะแนนเท่ากับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับกายารีอันดับ 13 10 นัดมี 9 คะแนนเท่านั้นครับจำเป็นต้องมีแต้มเหมือนกันทั้งคู่เลยครับมันแน่นอนนะครับเกมเปิดอยู่แล้วคู่นี้ผลงานของลาซิโอครับ 6 นัดหลังฟอร์มดีฟอร์มหรูเลยนะครับ 6 นัดชนะไป 5 แพ้ไป 1 3 นัดล่าสุดชนะรวดนะครับทุกรายการนัดล่าสุดบุกไปเยือนโคโมชนะได้ถึง 5-1 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเจนัวไป 3-0 นะครับในยูโรป้าเนี่ยไปเยือนทเวนเต้ชนะได้ 2-0 ด้วยนะครับทางด้านของกายารีครับแพ้มา 2 นัดติดแล้วนะครับผลงาน นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้โบโลญญาไป 0-2 ก่อนหน้านั้นไปเยือนอูดิเนเซ่แพ้ 2-0 นะครับฟอร์มที่เหลือเนี่ยดูดีทีเดียวนะครับชนะมา 3 นัดเสมอ 1 นัดกับยูเว่แต่มาสะดุด 2 นัดล่าสุดนี้เลยนะครับเจอทีมไม่ใหญ่มากแต่โอ้แพ้เลยนะครับ2นัดยิงไม่ได้ด้วยนะครับผลงานในบ้านลาซิโอ 6 นัดหลังชนะ 5 นัดครับเสมอไป 1 นัดเท่านั้นเองนะครับยิงเกิน 2 ลูกทุกนัดนะครับทางด้านของกายารีเกมเยือน 4 นัดหลังแพ้ไป 2 เสมอ 1 ชนะกับปาม่าเท่านั้นนะครับ2-3 มาดูสถิติกันสักหน่อยครับคู่นี้สูสีนะครับโอกาสเข้าทำลาซิโอ 175 กายารี 174 ตรงกรอบลาซิโอแม่นกว่าครับ 42% กายารีแค่ 23% เท่านั้นนะครับตีนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีเรดาร์เลยครับ ความแม่นยำในการผ่านบอลลาซิโออยู่ที่ 86% ครับกายารี 80% นะครับครองบอลลาซิโอเหนือกว่านะครับสกอร์สูงคู่นี้ลาซิโอ2เมตรครึ่งผ่านฉลุยครับทางด้านของกายารีเนี่ยอยู่แค่ 33% เท่านั้นคู่นี้3เมตรน่าลุ้นนะครับในสกอร์สูงติดปลายนวมกันสักหน่อยก็ดีนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านครับลาซิโอวันนี้มาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับทิ้งหน้าเป้าอย่างทางด้านของคาเซลลานอสไว้นะครับ เกมในแดนกลางอัดกันมาแบบเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูเอนเดียนะครับแซกเกนี่นะครับรวมถึงทางด้านของนอสลินเกมกลางรับมีทางด้านของเวชิโน่นะครับกุนดูซี่นะครับก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับลาซิโอทางด้านของฝั่งกายารี่ครับมาในรูปแบบ 4-4-2 ครับรับรอโต้นะครับทิ้งหน้าคู่ไว้อย่างวิโอลากับพิโคลี่ครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านที่โดนแบนไปนะครับเป็นทางด้านของ ทาวาเลสนะครับโดนแบนรวมถึงทางด้านของโรเวล่าครับยังเจ็บอยู่กายารี่ตัวเจ็บ2ตัวเท่านั้นเองครับที่เหลืออยู่กันครบนะครับกำแพงคู่นี้เป็นลาซิโอครับเปิดมาเมตรเต็มสวยๆเลยครับเต็มปากเต็มคำแบบนี้นะครับคู่นี้ก็น่าจะเต็มคำพอดีกับลาซิโอเลยครับ3แต้มไม่น่าจะพลาดนะครับเจ้าบ้านมาแบบนี้ทรงแบบนี้สวยแบบนี้นะครับจัดไปกับลาซิโอที่1เมตรเต็มลุ้นกันที่เมตรที่2ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลาลิก้าของสเปนวันนี้ครับเซลตาบิโกเปิดบ้านรับการเยือนของเคตาเฟ่ตี 3ตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยค่อนข้างจะดึกกันสักหน่อยละกันนะครับ6นัดหลังเจอกันมาเกตาเฟ่ทำสถิติได้ดีกว่านะครับชนะไป3นัดเซลตาบิโกชนะได้1นัดเสมอกัน2นัดนะครับนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเล่นในบ้านของเซลตาบิโกเนี่ยเสมอไป 2-2 ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอกันในบ้านเกตาเฟ่เกตาเฟ่ชนะไป3-2นะครับกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับเซลตาบิโกเจอเกตาเฟ่นะครับในตารางคะแนนครับเซลตาบิโกอันดับ12นะครับมี13คะแนนเกตาเฟ่อันดับ16นะครับมี10คะแนนพ้นจากโซนตกชั้นแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับเซลตาบิโก้นัดล่าสุดเรียกความมั่นใจให้กับลูกทีมมาได้ชนะในบอลถ้วยนะครับทีมลีกล่างเนี่ย 5-1 เลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นเล่นลาลิก้าครับแพ้2นัดติดแพ้เลกาเนส 3-0 ในเกมเยือนเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไป2-1ทางด้านของเกตาเฟ่ครับเสมอมา3นัดแล้วในลาลิก้านะครับ 1-1 ทั้ง3นัดเลยเสมอบาเลนเซียเสมอบียาริลนะครับเสมอโอซาซูน่าที่ชนะเนี่ยชนะอาราเบสในบ้านเกมเยือน3นัดหลังยังเก็บได้แค่คะแนนเดียวนะครับแพ้ไป2นัดเสมอ1นัดสำหรับเกตาเฟ่ในบ้านเซลตาบิโก้6นัดหลังชนะ3เสมอ1แพ้ไป2นัดล่าสุดเนี่ยแพ้เรอัลมาดริดนะที่แพ้เนี่ยแพ้เรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับที่เหลือก็ยังเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องนะครับดูสถิติกันสักหน่อยครับคู่นี้สูสีปัดหัวตัวเท่านะครับทางด้านของเซลตาบิโกโอกาสเข้าทำ149 ครั้งตรงกรอบ 41% นะครับเกตาเฟ่147 ครั้งตรงกรอบแค่ 25% เท่านั้นเองนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลเซลตาบิโกเล่นบอลกับพื้นเท้าต่อเท้าเนี่ยแม่นยำกว่านะครับสูงถึง 87% เลยทีเดียวในความแม่นยำนะครับทางด้านของเกตาเฟ่เนี่ยบอล direct อย่างเดียวเลยนะครับรับแล้วก็ลอโต้วิ่งใส่วิ่งใส่นะครับอยู่แค่ 67% เท่านั้นนะครับสกอร์สูงคู่นี้2ลูกครึ่งทางด้านของเซลตาบิโก้ผ่านนะครับแต่เกตาเฟ่เนี่ยไม่ผ่านนะครับอยู่แค่ 9% เท่านั้นนะครับกำแพงคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเซลตาบิโก้ครับเปิดกำแพงมาครึ่งเมตรนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนอื่นเนี่ยไปแวะดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยก่อนละกันนะครับเซลตาบิโก้วันนี้จัดทัพกันมาเต็มรูปแบบนะครับ 4-3-2 ตัวรุกมีอัสปาร์ตนะครับแล้วก็มีทางด้านของ อิเลซิอัสนะครับเป็นคู่หน้าครับเกมในแดนกลางแบมบ้าครับเบลทรานรวมถึงทางด้านของโมลิบ้านะครับเกมรับถึง5ตัวเลยทีเดียวนะครับเกตเฟ่ครับวันนี้มาในรูปแบบ 4-5-1 อัดกลางมาถึง5ตัวนะครับรับแน่นอนครับแล้วก็รอสวนกลับทิ้งหน้าเป้าอย่างทางด้านของยูดิลิมไว้คนเดียวนะครับกลางเนี่ยอูเช่มินล่านะครับอัมราบาลีนะครับที่จับกัน3คนแล้วก็โอ้เกมปีกฝั่งซ้ายฝั่งขวามีโซล่ากับเปเลสแหละครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านเจ็บไป2คนนะครับมีตอเล่กับทางด้านของเจลสันนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบเกตาเฟ่มาเต็มทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับกำแพงอย่างที่เรียนไปครับเซลตากาบิโก้เปิดมาครึ่งเมตรนะครับน่าสนใจทีเดียววัดใจเลยนะครับดูจากสถิติดูจากการเล่นดูจากทางด้านของตัวผู้เล่นเนี่ยเซลตาบิโก้เป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่เปิดกำแพงใส่แบบนี้นะครับก็ถือว่าเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเสี่ยงไปกับเซลตาบิโก้แล้วกันนะครับวัดใจที่ 50-50 ครับเซลตาบิโก้ครับครึ่งเมตรจัดกันไปครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมด5คู่นะครับเปิดรับสัปดาห์ใหม่แบบนี้นะครับเดือนใหม่แบบนี้ตามกับเราได้นะครับเหลาร้อยหลานะครับหาเงินเข้าบ้านหาเงินค่าไฟหาเงินค่าน้ำกันได้นะครับกับเหลาร้อยหลานะครับที่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดรวมถึงจานชุดนะครับสามารถทักกันมาได้ที่ @100RA นะครับจานเด็ดจานชุดให้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ